ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้น อัตราการใช้น้อย ฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผล ต้นข้าว ดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจาก อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ หรือทิดบ้วนบางประมา วันนี้ก็จะมาตอบปัญหาให้กับแฟนรายการ บอกว่า อาจารย์ครับผมอยากจะปลูกต้นไม้ชายรั้ว ควรจะตัดสินใจปลูก อะไรดี ขอให้อาจารย์ให้คำแนะนำด้วย ครับท่านผู้ฟังครับ คำว่าไม้ชายรั้วนั้น ความจริงเนี่ยท่านพูดมาว่าไม้ชายรั้ว แต่มันจะต้องแยกออกไปอีกนะว่า รั้วบ้าน ชายรั้วสวน หรือว่ารั้วรอบพื้นที่ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยๆคุยกันนะ แต่เรามาเริ่มต้นจาก รั้วบ้านก่อน สมมติบ้านเรามีพื้นที่ อย่างต่างจังหวัดหน่อยก็อาจจะ2งาน1งาน1ไร่ นะครับหรือจะเป็น พื้นที่ในเมืองก็อาจจะเป็นแค่100ตารางวาอะไรประมาณนี้ คราวนี้คำว่าชายรั้วเนี่ย มันต้องแยกเป็น2ส่วน คือชายรั้วด้านนอกบ้าน กับชายรั้วในบ้าน นะฮะ ถ้าความเห็นผมนะ ชายรั้วนอกบ้านเนี่ย เรามักจะปลูกเพื่อ ให้บ้านเราเนี่ย ดูมีเสน่ห์ ดูมีความสวยงาม นะครับ ซึ่งอันนี้เราก็เลือกได้หลายอย่าง แล้วก็ถ้าเผื่อว่าบ้านที่จะ เรียกว่าใช้รั้ว มีลวดตะแกรงเป็นรั้วอยู่แล้วหรือจะมี กำแพงคอนกรีตอยู่แล้ว แต่อยากจะให้ดูดีแล้วก็กันคนไม่ให้มายุ่งวุ่นวายอยู่แถวๆรอบรั้วบ้านเราด้วย อย่างนี้ก็บางทีก็ปลูกพืชมีหนาม พืชมีหนาม ที่เราปลูก ก็ยกตัวอย่างเช่นเฟื่องฟ้า ทีนี้เวลาเราปลูกเฟื่องฟ้าชายรั้วเนี่ย ทีนี้เราปลูกเฟื่องฟ้าชายรั้วเนี่ย ถ้าอย่างเงี้ย เราจะปลูกถี่ๆนะครับ แล้วตั้งแต่ต้นยังเล็กเนี่ย เราจะตัดยอดอยู่เรื่อยๆเพื่อให้มันแตกกิ่งข้าง แล้วเฟื่องฟ้ามันก็จะได้มาประสานกัน แล้วท้ายที่สุดเนี่ยเราจะตัดให้เป็นแท่ง นะฮะให้เป็นแท่ง สี่เหลี่ยมตามแนวรั้วของเราอย่างนี้จะสวยมากแล้วมันอึด มันทน ไม่ต้องรดน้ำเยอะ ใครเข้ามาวอแวร์เผลอๆก็ มีหนามด้วย นะครับอันนี้ก็เป็นพืชชนิดหนึ่งที่นิยมใช้กัน แต่ถ้าเอาให้ถูกสตังค์นะ แล้วก็ดูเป็นพื้นรั้วเขียวๆเฉยๆเนี่ย ถ้าถูกสตังค์ก็ต้อง ชาฮกเกี้ยน เหมือนกันครับ ปลูกชาฮกเกี้ยนพอต้นสูงขึ้นมาสักคืบหนึ่งตัดยอด นะสูงขึ้นมาหน่อยตัดยอดตัดยอดมันจะได้แตกกิ่งข้าง แล้วมันจะเป็นรั้วทึบ อันนี้เราปลูกระยะ10 เซน20 เซน นะเพราะต้นหนึ่งมันแค่บาท2 บาท ปลูกไปเลย อึดทรหดอดทน นะครับ แล้วก็เป็นไม้ที่มีราคาถูก แต่ถ้าบางคนชอบไม้ใบใหญ่ขึ้นมาหน่อย ที่นิยมปลูกในปัจจุบันก็จะเป็น อย่าง ไทรเกาหลี อันนี้ก็จะแพงขึ้นมานะครับแพงเพราะว่าต้นหนึ่งอย่างน้อยต้องมีละ40 50 60นะฮะแต่บางคนก็บอกเขาชอบ ก็แล้วแต่ อันนี้ก็พอปลูกแล้วเราก็คอยตัดให้เป็นพุ่มเป็นแนว อันนี้ก็คือชายรั้วด้านนอก ที่พูดมานี่ก็ ที่จะมีสีสันหน่อยก็จะเป็นอย่างเฟื่องฟ้า นี่บางคนบอกไม่เอาไม่ชอบเพราะว่าบางทีมันปลูกแล้วมันทึบๆไอ้มาลงแมลงมาวางไข่มาทำรังอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ นะครับ อย่างบางบ้านปลูก รั้วนอกบ้าน บางคนเขาต้องการจะเอาไว้กินด้วย เขาก็ปลูกมะขาม นะฮะปลูกมะขามครับ หยอดเมล็ด ใช้หยอดเมล็ดนะครับไม่ต้องไปซื้อต้นมันแพง นะได้เมล็ดมะขามมาก็หยอดเลยครับ หยอดทีๆเลยให้เขาขึ้นมานะแล้วเราก็เร่งพอต้นขึ้นมาเร่งต้นเร่งใบ เราก็ใช้ปุ๋ยตัวหน้าสูง เป็นยูเรียแอมโมเนียมซัลเฟตหรือจะเป็น ปุ๋ยสูตร20 10 10อะไรพวกนี้นะครับ ใส่ลงไปก็จะแตกใบออกมาและเราก็ตัดยอดตามความสูงที่เราต้องการ อันนี้ก็จะเป็นรั้วสีเขียวที่อึด ทรหดอดทน อย่างนี้เรียกว่าปลูกมะขามเป็นผัก นะเราใช้ประโยชน์จากยอดมะขาม อีกชนิดหนึ่ง อันนี้ก็มีหนามเหมือนกัน คือชะอมครับ เราก็ปลูกชะอม แล้วเราก็ตัดยอด ให้มันแตกข้าง นะปลูกทีๆนะครับอันนี้เป้าหมายเพื่อที่จะเอาไว้กันคนแต่ว่ามันยอดมันยาวเร็วมันต้องตัดบ่อยเพราะที่พูดแต่ละอย่างถ้าลองพิจารณาดูว่าท่านมีแรงงานที่จะดูแลเขาอยู่เป็นประจำไหม นะครับ ทีนี้บางบ้านก็อาจจะบอกว่า ผสมผสานได้ไหมอาจารย์ได้ สมมติรั้วนอกบ้านด้านในเป็นมะขาม แต่ด้านหน้า เราก็ปลูกต้นไม้ที่มีดอก แต่ให้มันสูง ให้มันไปออกดอกสูงจาก ความสูงของมะขามมะขามเป็นฉากหลัง อย่างนี้เราก็อาจจะเอาต้นไม้อย่างเช่นทองอุไร นะครับเราก็เอาทองอุไรมาปลูกแต่ทองอุไรที่เราปลูกแบบนี้มันอยู่หน้ามะขามเราจะเลี้ยงส่งต้นให้มันขึ้นตรงไปครับ นะเลี้ยงส่งให้มันเป็นลำต้นตรงขึ้นไปแล้วให้ไปแผ่พุ่ม นะสูงขึ้นไปสักประมาณเมตรครึ่ง ให้ไปแผ่พุ่มข้างบน อย่างนี้ก็จะมีมะขาม เป็นรั้ว นะเป็นฉากแล้วก็มีไม้ดอกก็คือทอง อุไรปลูกบริเวณ ด้านหน้า นะครับแต่ที่จริงถ้าเผื่อว่า เราต้องการไม้ชนิดเดียวเลย เราปลูกทองอุไร นอกบ้านเนี่ยครับไม่มีใครมาขโมย นะแต่ว่าเวลาเราปลูกเนี่ย เราตัดให้เป็นพุ่ม นะมันจะเป็นพุ่มปกคลุมอยู่หน้าบ้านแล้วเรา ไม่ต้องรดน้ำบ่อย พอเราไม่รดน้ำบ่อยเนี่ย มันก็จะ ออกดอกดี นะครับแต่ให้สังเกตใบถ้าเมื่อไหร่ใบเริ่มเหี่ยวเริ่มห่ออันนั้นใส่น้ำให้หน่อย นะแป๊บเดียวแหละ ใบก็จะกลับมา เต่งตึง สวยงาม นะฮะแล้วก็ถ้าหลังจากนั้นเราให้น้ำแต่น้อย ดอกก็จะออกมาดีมากๆคือที่เราพูดอย่างนี้เพราะว่า บางคนไม่มีเงินทำรั้วบ้านเยอะ เอาลวดหนามมาขึง เอาสังกะสีปุปุปะปะ นะเอามา เรียกว่า ขึงด้านล่าง เอาแค่ไม่ให้ตัวอะไรต่ออะไรมันลอดเข้ามาไม่ให้คนมุดเข้ามาแค่นั้น อย่างนั้นมันก็ดู มันก็พอกันได้แต่ว่ามันไม่สวย ถ้าจะให้สวยต้องปลูกต้นไม้บัง ไอ้วัสดุที่เป็นรั้วปุปุปะปะของเราอย่างที่ผมแนะนำมานี่ก็สวย แต่ว่าบางคนชอบไม้แพง อย่างต้นคริสติน่าก็มีคนเอามาทำ ไม้ ชายรั้วเหมือนกัน นะครับ ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับนี่คือรั้วด้าน นอกบ้านนะ ผมจะเน้นไปที่ ปลูกเอาไว้ดู แล้วก็ปลูกเอาไว้ ป้องกันคนไปด้วยในตัวอย่างนี้นะฮะนี่คือรั้วนอกบ้าน แต่ถ้าเป็นรั้วในบ้าน นะครับ ผมก็จะย้ำเน้นไปอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งท่านคงต้องติดตามต่อไป ฉะนั้นฟังรายการวันนี้แล้ว ลองสำรวจดิครับ อย่างบางบ้านบอกโอ้ยผมปลูกหลายอย่าง หลายอย่างไม่สวยครับ ผมเห็นแล้วบางบ้านปลูก ไม้ดอกอย่างบานบุรี นะซึ่งออกดอกดีเหลืองสวยนะหรืออย่างบางคนก็ปลูก บานบุรีกุหลาบชวนชมอะไรต่างมันเห็นเป็นหย่อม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 มันดูไม่เป็น เดี๋ยวไม่เป็นกลุ่มเป็นก้อน นะครับแล้วก็ไม้รั้วอีกชนิดหนึ่งนะที่อึด แล้วก็ทนมาก คือ ชบายี่โถ นะนี่ผมพูดไปแต่ละอย่างถ้าใครสนใจรายละเอียดส่วนไหนก็ ส่งปัญหามาได้นะฮะที่ @buan2494 นะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะคุยกันว่าแล้วรั้วด้านในล่ะเราควรจะ ปลูกอะไรดีนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร